สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีครับช่องอ้ายขุนดอน Channel ลูกอีสานบ้านนาสวัสดีพี่น้องช่วงเช้าครับพี่น้องครับผมมาแปลงเกษตรครับพี่น้องครับพาพี่พาน้องมาเบิงสวนไผ่ครับพี่น้องครับ บรรยากาศข้างหลังพี่น้องแปลงเกษตรเพิ่นโอ้สุดยอดครับพี่น้องครับพวกมือติละ เลี้ยวไปทางใดก็เขียวชะออกชะอุ่มไปเบิดครับพี่น้องบรรยากาศดีแห้งครับพี่น้องครับผมสวัสดีครับแม่ครับ
จ้า
ครับผมมื้อนี้แปลงเกษตรพิกัดอยู่ไสน้อมื้อนี้น้อ
อยู่โกสุมจ้า
ครับบ้านนี้หยัง
อยู่บ้านยางสินไชย
ครับ
ตำบลเลา อำเภอโกสุมล่ะจ้า
แปลงไผ่
จ้า
เป็นไผ่อีหยังครับแม่ครับ
ไผ่บงหวานสายพันธุ์เพชรน้ำผึ้งจ้ะ
โอ้ สายพันธุ์เพชรน้ำผึ้งแปลงเกษตรจุนี่แม่เฮ็ดทั้งหมดจักไร่ครับแม่ครับ
สี่ไร่นี่แหละจ้ะเฮ็ดแต่ไผ่อย่างเดียวเลยจ้ะ วันที่ห้าสิงหา
ครับ
พศ ห้าสิบ ห้าสิบแปดบ่
ครับ
จ้ะนี่แหละว่างนี่แหละ
ปลูกมาแล้วแปดปีเนาะแม่เนาะเอิ้งให้แม่พาไปเบิ่งแหน่เป็นจังไดแปลงไผ่
จ้ะ
แปลงไผ่ต้นไผ่งามปานใดล่ะเนาะไปเบิ่งแหน่ได้เป็นจังไดมีรายได้จังไดให้แม่พาไปเบิ่งแหน่ครับ
จ้ะ
กอไผ่งามคักเนาะแม่เนาะเฮ็ดดีแฮงเนาะแม่เนาะ
บักนาวปลูกหกสิบต้นอยู่
ป๊าด
ลืมข้าวมัน
เลี้ยวไปทางใดแบบ
จ้า
เขียวชะอุ่มไปเบิดเลย ปกคลุมไปเบิด
มัน
ปลูกมาแล้วแปดปีบ่แม่
จ้า น้ำแล้งกะเขียวเลยเด้เพราะว่าเฮาหดน้ำมันเนาะ
อืม อืม
มันสิเขียวจั่งซี้ล่ะ
ครับ
ไปนี่ละ
ได้หดน้ำบ่แม่
หด คันยามนี้บ่หดแล้ว
ครับ
เนาะมัน
อืมเบิ่งเบิ่ง ออกแหนงออกนองยังเต็มเลยเนาะแม่เนาะ
จ้า
ครับ เริ่มแรกคิดจังไดจังปักปลูกแม่เริ่มแรกแม่
อันลูกเขยนี่ล่ะ เขาไปเที่ยวไปเห็นอยู่จังหวัดแพร่
อืม ครับ
ก็เลยไปกินซิมของเขาอันสดๆจั่งซี้
ครับ
ซิมแล้วว่ามันแซ่บมันกรอบเด้ มันกรอบมัน หวาน
ครับ
เขาก็เลยเอามาปลูกเลย สั่ง
ไผ่บงเป็นไผ่บงหวานบ่แม่
จ้าบงหวานเขาเจ้า
ไผ่ มีมีสายพันธุ์เดียวมีแบบเดียวบ่ครับไผ่อยู่นี่ครับ
จ้าจ้ามันมีสองอันสองเบอร์อยู่
อืม
เบอร์สองกับเบอร์สามเด้นี่
อืม อืม
อัน เบอร์สามนี่มัน ต่อละร้อย
ครับ
เบอร์สองต่อละสองร้อย
ปลูกที่แรกแม่เพิ่นผู้เพิ่นอยากปลูกให้นะครับผู้เพิ่นเฮ็ดให้
อยากปลูกให้พ่อแม่มีรายได้นี่ละ
อ๋อ
เพิ่นก็ถามเขาว่า อันมันมีรายได้ดีคันปลูกได้แล้ว
ครับ
ได้ทุกวัน
อยากให้แม่มีรายได้
จ้า
อืม
แต่ก่อนนี่เขาส่งเงินให้ใช้ <laughs> บัดนี้ มีแต่เขาได้เอานำ
อ๋อครับ
<laughs> คันยามบ่มี
ปลูกที่แรกทั้งหมดจากต้นแม่
สี่ร้อย
ออกมาทีเดียวเลยสี่ร้อยต้น
จ้า
เป็นไผ่
สั่งหกร้อยพุ่นละข้างในสี่ร้อยเพิ่นบ่พอขาย
อืม ครับ
ก็เลยสั่งมาใหม่อีก
ระยะเท่าใดแม่นี่ครับ
หม้องนี้บ่ มันอัน
ปลูกห่างปานใดหึ
นี่ล่ะส่ำนี่ล่ะ
ประมาณกะว่าประมาณสามเมตรคูณสามคูณสองเมตรเนาะประมาณนี้เนาะแม่เนาะ
แม่นว่าให้รถยนต์เข้าได้
ระระยะห่างสามคูณสองเมตร
จ้ะ
กะว่ารถซาเล้งรถ
อือ
แล่นเข้าได้
จ้ะ
โอ้ยงามครับพี่น้องครับเบิ่งทีละเพิ่นเฮ็ดดีแห้งครับพี่น้องเบิ่งทีละปลูกมาแปดปี
เบิ่งก่อนนี้นั่นล่ะ
แต่ละกอเบิ่งนะครับพี่น้องเบิ่งทีละเบิ่งครับแต่ละกอแต่ละนอ
สับทุกวันเดะนี่
อ
เดี๋ยวนี้ก็มีคนมาซื้ออยู่สวน
ืม ครับ
เดี๋ยวนี้บ่สบายเลยไปขายบ่ได้เขาก็มาสั่งซื้อ
ครับ
เทื่อละสามสิบสี่สิบโลห้าสิบโลมื้อนี้ทันได้มาดอกมื้อนี้ทันมีผู้มา
อืม
ขาย
อืม
ขายทุกวันนั่นล่ะจ้ะ
ครับแม่ขายซับขายทุกมื้อเลยขายทุกวันเลย
มีรายได้ทุกวัน
ทั้งหมดสี่ร้อยต้นเริ่มปลูกที่แรกปลูกยากบ่แม่
หกหกหกร้อย หกร้อยบ่บ่ยากปลูกง่ายง่าย
อืม
เฮาเดี๋ยวนี้เฮามีวิธีปลูกอันแบบบ่ได้เพาะบ่ได้เอาอันลงมาเนาะอันเพาะไว้
ครับ
อันขุดไปเลยแหม
ครับ
ปลูกอาทิตย์เดียวมันก็ติดแล้วมันสิป่งขึ้นเลยนำอันตอมันนำอันตาจั่งซี้
อ๋อครับ
เฮาตัดเอาส่ำนี้ล่ะ
ครับ
ไปฝังเลยก้นเอาเป็นเงาไปเลย
อ๋อ ไผ่บงหวานอยู่นี่เป็นไผ่เบอร์หยังก่อนแม่
เบอร์สามกับเบอร์สอง
เป็นไผ่เบอร์สามกับเบอร์สอง
จ้ะ
โอ้ปลูกที่แรกได้ใส่ปุ๋ยใส่หยังบ่ครับแม่ขุดหลุม
ขุดหลุมซื่อๆบ่ใส่ปุ๋ยให้มันได้เป็นหน่อจักสามสี่หน่อพู้นล่ะจั่งค่อยใส่ปุ๋ยจั่งค่อยใส่ฝุ่นได้
ครับ
ตอนนั้นบ่ทันได้ใส่อิหยังดอกมันสิตายย้านมันตาย
<laughs> ปลูกยากบ่แม่บ่ยากแม่นบ่
บ่ปลูกง่าย
ปลูกง่าย
แต่ว่าตายก็ง่ายคันบ่รดน้ำมันตายคันตอนปลูกใหม่ใหม่
อืม
คันรดน้ำมันก็บ่ตาย
ครับ
สองสามมื้อรดเที่ยหนึ่งแต่ว่าเขาเฮ็ดกฎเฮ็ดระบบน้ำก่อนจั่งค่อยปลูกเนาะผู้ลูกเขย
ครับ
พอแต่ปลูกมันเหี่ยวเขาก็ใส่เลยสี่ร้อย
คิดว่าสิเป็นประสบความสำเร็จมีผลจั่งใดคิดไว้บ่แม่
บ่คิดแหล้วว่ามัน อั่น ต้นน้อยน้อยหนึ่งโอ้ยเป็นเงินบ่น้อต้นน้อยน้อยอันหน่อก็น้อยน้อยปลูกได้เดือนเดียวมันเกิดหน่อเลย
ครับ
ก็เลยว่าคือหน่อน้อยแท้ส่ำอันดินสอนี่
ครับ
สิไปขายจั่งใดจั่งสิได้เงินมันผันใหญ่ขึ้นเรื่อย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 
อืม อืม
จั่งซี้ล่ะหน่อมัน
เคยกินเคยซิมแต่หน่อไม้แบบใดแม่ตามที่เคยแม่เคยกิน
เคยกินแต่หน่อไม้ธรรมดาขมขมบ่เคยกินหน่อไม้แบบนี้
ครับ
บัดมันมาอยู่แล้วก็จั่งได้กินจั่งค่อยบ่อยากกินฮอดหน่อไม้ขม
อืมมันเป็นจั่งใดแม่มันรสชาติ
อันนี้มันบ่มีสารไซยาไนด์จ้ะ
อ๋อ
อันมันบ่ขมคือมัน ตำคือบักหุ่งก็ได้ ตำคือบักมะละกอนี่
ครับ
ใส่บักเขือเคี่ยใส่หยังคือกัน มันสิกรอบกว่าบักหุ่งอีก
อืม
แซ่บ เขาเจ้าไปออกบูธเขาเจ้าก็มีแต่เอาไปตำนี่ล่ะ
ครับ อ้าวแล้วมื้อนี้มันกินสดได้บ่แม่เห็นเขาเจ้าบอกว่ามันกินสดได้แม่นบ่
กิน กินสดก็ได้
อืม
เฮ็ดยำ เฮ็ดขนมหวานก็ได้ คือขนมหวานนี่เฮ็ดคือจั่งมันเป็นพวกมันเจียวพวกแห้วนี่แหม เฮ็ดทับทิมกรอบ
อ๋อครับ
เอาไปจุ่มแป้งแล้วก็ อั่น นั่น มันก็สิแซ่บ
ครับ
กรอบดีกว่าแห้วพู้นล่ะ
อ๋อ
แซ่บ
รสชาติออกแบบนั้นเลย
นั่นล่ะ จ้า
ป๊าด
มันสิคือข้าวโพดนี่ล่ะ คล้ายคล้ายข้าวโพดนี่ล่ะ รสชาติมัน
อืมบักติเด้อติหน่อหน่อประมาณใดพอสับได้แม่
เราก็สับเอาส่ำนี้แหล้ว ส่ำ ว่าแต่พ้นขึ้นมา ส่ำนี้ก็สับแล้วนี่
อืม
ส่ำนั้น ส่ำนั้น
อ
หมู่ เอ๋อ
อพ่นขึ้นมาจากดินจักหน่อยนี่สับได้เลย
เออ เออเออ อันนี้อั่น
อืม
คนป่วยซื่อซื่อมันเลยบ่ได้เฮ็ด
<laughs>
มันบ่ได้เฮ็ด คันซั้นบ่มีดอกจั่งซี้
ครับ
สับไปขายเบิด
โอ๊ยแล้วเบิ่งออกหน่อหลายคักหลายแน่เนาะแม่
เออ มันออกหน่อหลาย
เบิ่งติล่ะโอ๊ยผล
สำหรับคนที่อายุยังน้อยลูกกำลังเรียนนี่สบายมากเลย สิเรียนฮอดไส มื้อละสองสามพัน
อ๋อ
มื้อละพันกว่า
ครับ
อย่างขี้ร้าย
ครับ ปลูกที่แรกคิดว่าสิเป็นรายได้บ่คิดเลยติแม่ฮึ
บ่ว่าคิดว่าสิเป็นเงินปานนี้
ครับ
ผู้มาปลูกให้ ผู้เพิ่นเอามาส่งเนาะ ปลูกแล้วรวยเลยรวยเลย เพิ่นว่าแม่นความเลาอีหลี
อืมรายได้อีแม่ที่จากการการตลาดเป็นจั่งใดแม่อีแม่เอาไปขายไส
ขายตลาดโกสุมก็บ่พอขายแล้ว
ครับ
อั่น สารคามนี่ก็ขายดีอยู่ คันได้ไปขายมันหั้งไกลเนาะ
ครับ
เทิงผู้เฒ่า
ครับ
แต่ว่า อั่น เมืองหั้นลูกมาเขาก็ไปขายอยู่มันหลายหลาย
ครับ
เขาเลยไปขายช่วยก็ได้มื้อละพันเจ็ดพันแปดลูก แม่ขายอยู่พี้ก็มื้อละพันสองพันสามพันสี่
อืม ป๊าด
แล้วแต่เราไปน้อยไปหลายดอก
มีมีรายได้ทุกมื้อว่าซั่นไป
แม่น
ปาดโธ่
ได้เงินทุกวัน
โอ๊ย แม่สำบายตั่วนี่บัดนี้แม่แต่สับหน่อไม้ขายนี่ก็แต่สับหน่อไม้ขายนี่ก็สุดยอดแล้วเนาะแม่เนาะมีรายได้ทุกมื้อ
แม่น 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 แล้วก็ได้ยาวพร้อม
อืม ครับ
บัดนี้ มันหั้งได้ขายทุกอาทิตย์
ครับ
วันอาทิตย์ทุกวันอาทิตย์ ยังปียังชาตินั่นล่ะ
ครับ
วันอาทิตย์นี่คือบ่เคยขาดจักเที่ย
อืม
ได้ทุกมื้อซุอาทิตย์
เอาแล้วบัดนี้อั่นการดูแลรักษาเด้แม่เฮ็ดจั่งใด
มันบ่ได้รักษายากดอก มีแต่เอาน้ำใส่ซื่อยามอั่นสิขายนั่น
อืม
คันยามอันนั้นเราก็ดูแลแต่งกิ่งซื่อซื่อ
ครับ
แหนงน้อยจั่งซี้เราก็ตัดออก แต่งใหม่ อั่น อันใดเฒ่าใดแก่เราก็ตัดออก
ครับ เอาละบัดนี้การใส่ปุ๋ยได้แม่ฮะเหนียว
ปุ๋ยก็ใส่เที่ยเดียว ตั้งแต่เดือนตุลา
ใส่เทียเดียว
จ้า
ปีละเทีย
จ้า ฝุ่นก็ใส่เที่ยเดียว
<laughs> เออ
เท่านั้น
ครับ
หมู่นั้นมีแต่เอาอย่างเดียว
เอานี่หมายถึงเอานออย่างเดียว
จ้า
โอ้ปาโท
เอาเงินอย่างเดียว
<laughs> ครับ โอ
เนี่ยส่ำนี้ล่ะเราสับเอา
้ อ๋อ
หน่อมันพอดีสับ
ครับ ใส่ปุ๋ยกับใส่เทียเดียว อืม
อืม
แล้ววันนี้ไหน้ำนี่แม่คือเห็นสายยางนั่น
น้ำนี่ก็ให้ อั่น มื้อนี้ให้ล็อกนี้แหม
ครับ
มื้อรุ่นก็ให้ล็อกใหม่ไปเรื่อยสองสามมื้อจั่งค่อยสิมาเป็นล็อกเก่า
อ๋อ โอ้ยครับบรรยากาศลมลื่นแห้งเนาะแม่เนาะ
บ่มีแดดแดดจักเที่ย
เขาสวนไผ่นี่บ่ฮ้อนเนาะแม่เนาะ
บ่ร้อนบ่ร้อน เฮ็ดเวียกอยู่นี่ได้อย่างมื้อ
อ๋อ โอ้
ยุงก็บ่หลายดอก
ครับ อันใบไผ่นี่เขาจำเป็นต้องเก็บบ่แม่ที่มันพื้นน้ำพื้นจังซี่
บ่จ้าให้มันเป็นปุ๋ย
อันไหนก็แม่
ให้มันเป็นปุ๋ยอยู่นี่ล่ะ
อ๋อเขาบ่ต้องเก็บบ่ต้องหยังเลย
มีคนมาขอเอาอยู่ โอ๊ยขอจั่งใดมันก็เราก็อยากได้ปุ๋ยมันเนาะ
ครับ อีแม่ว่าการดูแลรักษานี่สำหรับคนที่อยากปลูกไผ่นี่อีแม่ว่าเป็นดีบ่แม่
ดีมากมากเลย เพราะว่า มันบ่ได้ดูแลยากบ่ได้ฉีดยาคือแนวอื่น ผู้บริโภคนี่ก็บ่ได้กินสารเคมีบ่ได้กินยาหลายเพราะว่าใส่ปุ๋ยเที่ยเดียว
ครับ
แค่ช้อนเดียว แล้วก็ใส่ฝุ่นเท่านั้น
อืม
เที่ยเดียวเท่านั้น มันก็เลยสิได้กินอั่น บ่มีสารเคมีแหมจ้า
ครับ
บ่คือผักกะหล่ำผักอันหมู่นั้นเราต้องใส่ปุ๋ยใส่หยังมันดู๋เนาะ
ครับ
อันนี้เราได้กินปลอดสารอยู่เดะ
ครับ โอ
เอาใหม่
้
ผู้เฒ่าปานนี้เฮ็ดได้ส่ำนี้ยายก็ว่าดีอยู่แหล้ว
<laughs>
คันสิไปเฮ็ดอันแนวได้ฉีดยามันเฮ็ดบ่ได้ดอก
อ๋อ
อันนี้ได้ขายยาวพร้อม ได้ขายประมาณเจ็ดเดือนแปดเดือน
ครับ
ต่อกันเลย
อืม
ตั้งแต่
ปีมันออกจั่งใดนี่
กุมภา
การออกหน่อของมันออกเฉพาะเป็นยามหรือออกเบิดปีเบิดชาติแม่
หมดปีแต่ว่าอั่นช่วงนั้นเราให้มันพักกอซื่อซื่อ ก็บ่ให้น้ำบ่ให้หยังมันคือแต่งกิ่งแหม
คือออกปีหนึ่งนี่ออกตลอดเลย
แม่นคันเราให้น้ำมันออกตลอดแต่ว่าตอนนั้นบ่ให้น้ำเดะ
อ๋อ ครับ
แต่งกิ่งมันตัดอันต้นใดแก่ออก
ครับ
เอามันออกไป
ครับ
ให้เอาต้นพอดีไว้
อ๋อ
บัดนี้พออั่นมันแล้วเรียบร้อยแล้วเราก็ให้น้ำเลยบาดนี้ใส่ปุ๋ยเลยบัดนี้เดือนตุลา
ครับ
ใส่ปุ๋ยใส่ฝุ่นแล้วก็ให้น้ำมาเลย มกรามันสิออกหลายเติบ หลายเติบอยู่กุมภานี่หลายเลยบาดนี้
อ๋อครับ
กุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎานี่คือเอาเงินอย่างเดียวหกเดือน
ป๊าด
เอาอย่างเดียวยาวเลย
โธ่
มันเฮ็ดหยังก็บ่ได้ยาวปาน
รายได้ต่อมื้อที่อีแม่เอาไปขายนั่น
เอาไปขายมื้อละ ได้มื้อละพันกว่า ลางมื้อก็ได้สองพัน
ครับ
คันมีคนมาซื้อสวนหลายก็ได้หลายแหม
อ๋อ คนรู้จักอยู่สวนนี่
ก็มี
บ่ต้องไปหาขายยากเลย
แม่นผู้รู้จักก็มาซื้อเลย
<laughs>
เลยเลยเป็นรายได้บ่เท่ากันดอกแต่ละมื้อ
โอ้ดีแห้งครับ ดีคักเนาะแม่เนาะ
แม่น
โอ้
เฮาเฮาส่งให้เขาก็ สี่สิบบาทห้าสิบบาท
ครับ ครับ
คันเฮาขายอยู่สวนนั่นผู้มาซื้อไปกินก็หกสิบ
ครับ
หน้าแล้งปกติเขาขายโลละร้อย
ครับ
เดือนกุมภามีนานี่
เอาแล้วแม่คือขายถือก็มูแท้เนี่ย
แม่ว่ามาแม่อั่นบ่อยากให้เขาซื้อแพง เดี๋ยวตนผู้ซื้อ
ให้ได้อยู่ได้กินน้ำกันว่าสั้น
แม่นให้
โอ
บ่ขึ้นจักเที่ยฮอดหกสิบเท่านี้
้ ครับ
แต่ผัดใด
แม่ขายอยู่สี่มาเจ็ดแปดปีก็ขายอยู่ราคานี่เตอเก่า
จ้า ยามนั้นเขาสิฉวยโอกาสขึ้นในยามอึดหน่อไม้
อ๋อ
ก็บ่หวยเอาส่ำเก่านี่ล่ะ
ครับ ครับ แล้วเมเมนูหน่อไม้นี่เอาไปเฮ็ดหยังแน่แม่เอา
โอ้ ต้มจืดก็ได้
ครับ
แกงเผ็ดแกงเขียวหวานผัด ผัดใส่กะเพราใส่หมูนี่ล่ะใส่กุ้งใส่ปลาได้หมด
รสชาติ
หวานกรอบ รสชาติมัน
เด็กน้อยกินได้ว่าสั่น
แม่นเด็กน้อยแฮ่งชอบ
ผู้เฒ่าก็กินได้
ทอดใส่ไข่ก็แซ่บ
อ๋อครับ
ทอดใส่ไข่
ผู้เฒ่าแห่งกินง่ายคัก ดีคัก
ผู้เฒ่าอีหลีก็ว่าอั่นบ่มีแข้วยำอยู่ดอกว่า
ครับ อืมบรรยากาศดีแห้งเนาะแม่เนาะ เขาในป่าไผ่เพิ่นเฮ็ดมาแปดปีครับพี่น้องเฮ็ดดีแห้งครับเบิ่งติล่ะ ห่มไผ่
เสียดายแต่ว่าเฒ่าเท่านั้นล่ะ
มัน มันมันคุ้มมันมันคุ้มกันเป็น
บ่บ่มีหญ้าบ่มีหญ้าจักเส้น
แม่เคยเสียหญ้าจักเที่ยบ่เหนียว
แต่กี้มันได้เสียอยู่
แต่ตอนปลูกใหม่แม่นบ่
ตั้งแต่ปลูกใหม่ใหม่นั่นล่ะสองปี
ครับ ครับ หลังจากนั้นมา
มันก็เป็นจั่งซี้ล่ะบาดนี้
โอ้ยงามคักงามแน่พี่น้องเบิ่งแต่สวนไผ่เพิ่นเป็นแต่มาเที่ยวเด้อครับพี่น้องมาเที่ยวมาชมมาขอความรู้กับเพิ่นเบิ่งติล่ะครับแม่เพิ่นพาชมเนี่ยมันสิปกคลุมพอดีเนาะแม่เนาะ
แม่น มันอั่นคันแม่นคนอึดคนอยากอีพ่อใหญ่ว่า
อืม ว่า
มันทันอยู่ทันกินเพราะว่ามันเกิด้เร็ว
โอ
มันใหญ่เร็ว สับมื้อนี้มื้ออื่นมันก็ใหญ่คือเก่า
ครับ
แต่จิแต่ใดมาเลย
อืม
ชัดสับมื้อนี้ว่ามันหมดคักแล้วล่ะ มันก็ขึ้นมาคือเก่า
ครับ ลูกค้าส่วนมากลูกเข้าไปขายให้ลูกค้าเพิ่นเขามาซื้อเองนะมีบ่แม่เพิ่นเขามาซื้อเองบ่
มีมาซื้อเองไปกินก็มี
ครับ
ซื้อเป็นของฝากก็มี
ครับ
ซื้ออั่นไปขายก็มี
ครับ
ผู้มาซื้อเอง
อืม
บัดนี้ผู้เราก็เอาไปขาย เพราะว่ามันมีลูกค้าเนาะ
ครับ
นี่นี่แปลงนี่อั่นนี่ล่ะต่อเบอร์สองต่อละสองร้อย
อ๋อ
เขาเอามาสิบ สิบกอ
อันนี้เบอร์เบอร์สองบ่แม่
แม่น แม่เลยเอาไปขยายพู้น
อ๋อ
เอามาสิบกอหมู่นี้จั่งค่อยแม่นกอละร้อย
ครับ อืม แล้วมันแปลงแตกต่างกันบ่แม่
แตกต่างว่ามันหน่อใหญ่นี่แหละ แต่ว่ากินก็คือกันอยู่
อ๋อ นอยี่ก็กันวางสั่นไป
แม่น
โอ้ยบังครับพี่น้องบางทีละอันนี้เบอร์สองเนาะ
อัน อันนี้เบอร์ เบอร์สามอันนั้นเบอร์
อันนี้เบอร์สาม
อันนั้นเบอร์สองสิบสิบก่อนนั่น
ใช่ครับ ตัวตัวนี้แถวนี้เบอร์สองตีแม่
จ้าจ้า
อื
นั่นล่ะเขาเอามาขยาย
ม ทำไมเขาเจ้าถึงเลือกเบอร์เลือกรุ่นขนาดนี้ครับแม่มัน
อันมันมีฮอดเบอร์หนึ่งพู้น ตัวละพันเบอร์หนึ่ง
อ๋อ
เขาเจ้าผสมแหม
ครับ
ผู้นี่เพิ่นจบ ป.เชียงใหม่มา
ครับ
เจ้าของเพิ่นนี่ เพิ่นเลยผสมออกมาเป็นจั่งซี้ล่ะ
ครับ อ๋อครับ
มันเลยมีเบอร์นั่นเบอร์นี่
อืมโอ้ยผมก็อยากหูอยากเห็นคือกันผมเห็นผมก็สาวกกินหน่อไม้คือกันก็บ่เคยเห็นว่าปลูกได้เลยขอความรู้กับแม่จังซี่ล่ะ
ก่อนนี่ปลูกบักฮุ่งบ่ได้ผล
ครับ
ก็เลยบ่ได้มีอันจัดละอันนั้นเลยเอาตามคลองน้ำบักฮุ่งเลย
ครับ
มันเลยทีเลยเลยทีทั้งนี่นี่ล่ะเบอร์สองมันน้อยใหญ่กว่ากันแบบนี้มันบ่น้อยใหญ่ตัวนี้ มันอยากอ่อนแล้ว
อืม
คันเป็นเดือนเมษานี่มีนานี่มันใหญ่บักคักอันนี้นี่เพิ่นเพิ่นเพิ่นคนขาย <laughs> บ่ได้ถมอยู่
อ๋อ ครับ
นี่ล่ะนี่ล่ะกอมันก็ใหญ่หน่อมันก็ใหญ่กอลำมันก็ใหญ่
อันนี้เบอร์สองกอใหญ่กว่า
จ้ะ เออหน่อใหญ่
ครับโอ้ยพี่น้องเอ้ยบัดพี่น้องครับซื้ออื่นสะออนเพิ่นปลูกได้คักได้แน่ใส่ปุ๋ยก็ใส่เทียเดียว
เออ
ตาพัดปุใส่ปีละเทีย
ฝุ่นก็ใส่เที่ยเดียว
ฝุ่นก็ใส่เทียเดียว
ใส่ ใส่พร้อมกันนั่นล่ะ
ครับเอาอันที่เป็นเป็นพ่นๆโน่นๆจังซี่ดิ
แล้วเลย อัน
เฮาเฮ็ดคือหยังแม่
ถมมันจักหน่อย ตอนเราใส่ฝุ่นนั่นล่ะใส่ปุ๋ยนั่นล่ะ
พื้ ครับ ครับ
ไก่เคี่ยแหม
อ๋อ
คันบ่ถมไก่ก็เคี่ยก็เลยเฮ็ดมันซื่อๆดอก
อ๋อครับอ่าแล้วเวลาใส่ปุ๋ยเฮาใส่จังไหนแม่
ก็อันห้อยนี่ล่ะอ้อมนี่ล่ะ
ครับ
นั่นล่ะพอได้เอาอันนั้นใส่
ใส่ฝุ่นเนี่ยแม่คือกัน
ใส่ฝุ่นก็นำกันกับปุ๋ยนั่นล่ะ
โอ
อันเดีย้วมองเดียวกันนั่นล่ะ
สังเกตดินอยู่นี่เนี่ยล้วนซุยแห้งเนาะแม่เนาะ
จ้ามันเป็นดินทราย
เพราะว่ามันมันมันได้ปุ๋ยจากใบเนาะแม่เนาะ
แม่น
โอ้โอ้ดีครับพี่น้องดีครับ
แต่กี้ดินจืดเลยเด้นี่
สุดยอด
ดินหม้องนี้จืดจนมาปลูกหญ้าให้งัวพู้นล่ะ
ครับ ครับ
บ่เฮ็ดหยังก็บ่ได้
บัดนี้พ่อมาเปลี่ยนเป็นปลูกไผ่เนี่ยดินดียังคักเลย
งามอืม
<laughs> สุดยอดทั้งเบิดจักต้นก็แม่
หกร้อย
หกร้อยต้น
เออ
โอ้เพิ่นบ้างระบบน้ำยังดีนะครับพี่น้องเนาะเพิ่นก็เฮ็ดดีแห้งเนาะ
ก็เฮ็ดดีอยู่
เฮ็ดดีคักเพราะว่าเพิ่นใส่ปุ๋ยใส่ฝุ่นก็ใส่ทีเดียวแล้วก็ปลูกแบบระยะห่างประมาณสามคูณสองครับพี่น้องครับผมก็คือสามารถรถเข้ามาหารถซาเล้งรถนี่ยังรถน้อยเฮาเขามาเก็บได้เลย
เขามาเอาเก็บได้เลย
เฮาบ่ต้องแบบว่าต้องแบกไปเนาะแม่เนาะ
จ้า
ในจำนวนที่หลายๆ
สับกองไว้นี่ละ
ครับ
เขาเอานั่นมาเก็บเอาเลย
โอ้ความคิดเพิ่นดีแห้งนะครับสุดยอด
อืม
<laughs> ปลูกมาแปดปีมีได้ใดตลอดอ่าจากที่ลูกแต่ก่อนลูกส่งเงินให้ใส่ที่แม่
จ้าบัดนี้บ่ได้ส่ง
กลับกลายเป็นมา <laughs> ตรงว่าขอเมียละด้วยเตี้ย
คันยามบ่มีก็ยืมอยู่ <laughs>
<laughs> แม่ว่าดีแห้งบ่นี่ดีแห้งบ่ปลูกแบบนี้
ดี สำหรับ โอ้ยผิดแต่ว่าคนเฒ่าว่ะ คันบ่เฒ่าสิไคอยู่
อ๋อ เอาเป็นหยังจังไดว่าพิษแต่ว่าเฒ่าแม่
มันเฒ่าตัวได้สิเจ็ดเจ็ดสิบแล้ว
เอาเป็นหยังคือว่าพิษพิษแต่ว่าเฒ่าเป็นหยังแม่
เสียดายเสียดายเงิน เสียเสียดายรายได้นี่ล่ะ
เพราะว่า อ๋อครับ
เสียดายบ่อยากบ่อยากเซาเฮ็ด
ครับ
อยากให้อายุได้จักสี่สิบปีเด้
ครับ
ยายว่าคือสิได้เงินหลาย
ครับ อ๋อ พอว่ามันมีรายได้ทุกมื้อเนาะแม่เนาะ
แม่นเลยเสียดาย
ครับแล้วก็หน่อไม้นี่เป็น
เลยบ่อยากเซาเฮ็ด
เป็นสินค้าเกษตรที่ลูกคนทั่วไปบริโภค แม่นบ่แม่
จ้า
บริโภคเราก็กินดีแห้ง
ขายได้อย่างปี
โอ้ครับ
ผู้อั่นมักก็มักหลาย
พี่น้อง
บ่อยากกินฮอด อั่นหน่อไม้ธรรมดาพู้นแหล้ว
ครับ
ขาประจำ
อ๋อ
ส่วนมากสิเป็นพวกเจ๊กพวกหยังนี่ล่ะเขาเจ้าชอบกิน
ครับ ครับ
ต้มจืดต้มหยังให้ลูกเขาเจ้า
บรรยากาศร่มรื่นแห้งเนาะแม่เนาะ
จ้า
โอ้ยสวยงามพี่น้องเป็นตะยางเที่ยวอีหลีครับ ห้วยเอาอูมาแฝนได้นี่นอนนี่สำบายแล้วเนาะแม่เนาะ
เออ <laughs> สบาย แม่น
โอ้ยสุดยอด
มันบ่ได้นอนแล้วเวียกหลาย
<laughs>
ไปเอาเสียมก่อนบ่
ครับครับ เดี๋ยวส่วนพ่อพ่อมานำเนี่ยเด้อ
นั่นล่ะมันจั่งแซ่บ อืมดึกมาเลย
อันนี้อันนี้เป็นระบบน้ำเพิ่นเนาะ
จ้า
โอ้นี่นอนนี่กัน สองกันเลย
ต่อไปนี่สิได้จ้างคนหาคนมาสับหน่อไม้ได้เนาะแม่เนาะเนาะเนาะ
<laughs>
เพราะว่ามันหลายมันออกหลายแห้งเนาะพ่อเนาะ
เออ
ออกคักออกแน่อีหลีอีพ่อแม่โอ้ยสุดยอดเลยนี่ระบบน้ำเขาเจ้าเนาะพ่อเนาะ เฮ็ดดีแห้งเนาะแม่
เขาเจ้ารับคักเลยหมู่บ้านก้อนทุ่ม ก็เลยบ่มีนอหลาย
เขาเจ้ามาสับเอาไปขายขอนแก่น
เพิ่นมาสับเองปล่อยให้เขาเจ้าสับเอง
จ้า จ้า
แต่ว่าเฮาก็ไปล่อสั่งอยู่หน้านั่นเลย
จ้าเออ
อันนี้เบอร์เบอร์สอง
โอ้ เบอร์สอง พ่อใหญ่บ่เห็นหง พุ่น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  อืม
ครับพี่น้องพี่น้องลองคิดเบิ่งเนาะฮอดเดือนครับพี่น้อง
เฮ็ด
ต่อเดือนสิตกเท่าใดเนาะแม่เนาะ
แต่กี้เฮ็ดบัญชีฟาร์มอยู่
ครับ
มันได้ถูกเดือนละมื้อสี่หมื่น
โอ้
สี่หมื่นกว่า
ครับ
เฮ้ยครับบ่นอมัน
จับให้เพิ่นซิมน่ะ
อ
เอาหน่อบ่งาม
ืม ครับ พี่น้องครับ
มีมีดมานำเนาะบ่ได้เอามีดมานำ
ผมสิผ้าซิมหนอใหม่
มีดน้อยก็มี
หน่อไม้ยังกับแม่
บงหวาน
หน่อไม้บงหวานเบอร์
เบอร์สเบอร์เบอร์นี่เบอร์สองนี่
ครับ
เบอร์สอง
อันนี้เขาเจ้าว่า กิน หน่อสดก็ได้
สดได้ จ้ะ
อันนี้เดี๋ยวผมสิซิมบังครับสิเป็นรสชาติครั้งแรกในชีวิตของผมเนี่ยเราจะได้กินหน่อไม้อันนี้หน่อไม้ไผ่บงหวาน
จ้ะ
เบอร์สองเอาพี่น้องแกะกันสดๆเลยครับพี่น้องนี่เพิ่นซับให้กิน
อืม
หักออกกันเลยตัวมันมันปอกยาก
อ๋อกินแบบนี้เขากินตรงนี้
เนี่ยหัก มันปอก
อืมจัง
บีออกมันกินง่ายมันมันกินง่ายไม่มีมีด
บ่มีขี้ดิน
พี่น้องเอ้ยครับ
เนี่ยเนี่ย
คนบ่สางนะครับพี่น้อง
เนี่ย เนี่ยเอาไง
หาหน่อไม้อั่น
กินเบิ่งออกมันบ่มีบ่มีหยังเนี่ยมันจังบ่
อืม อืมตรงนี้เต้
มันบ่ได้ล้างเนาะ ธรรมดา
อืม
ธรรมดาเขาเจ้าสิมีดปาดออกเกิน
ครับ
เนี่ยบ่ได้ปาดเลยนี่ มันไม่มีมีดนี่ไก่เอากินมึงเลย
อืมครับ กินกันสิเลย
ขับกัดเบิ่ง กินมึงเลย มันสิเป็นจังได ว่าได้ต้มได้ตัวกัน
พี่น้องครับสัมผัสแรกที่ได้กิน ไผ่ตัวนี้คือ มันกรอบ กรอบถึงกรอบแห้ง
กรอบมัน
แล้วกับรสชาติพ่อยำเข้าไปแล้วมันจะออกมีน้ำแล้วมันมันจะหน่อยนะพ่อเนาะ
มัน
ครับ
บ่มีรสชาติขม
บ่มีขม
บ่มีขมเลย ครับทิ่มเข้าไปจะหน่อยเนี่ยบ่มีขมเลยครับกินได้นี่คือการคำที่คำที่สองครับพี่น้อง
หวานมันเลย
กินสดได้กินกับตำหู ส้มตำนี่สำบายเลย
ไปตำคือส้มตำก็ได้
แต่ปกติหน่อไม้เฮาหน่อไม้หน้าเฮาเฮากัดจังซี่มันสิมียางเนาะแม่นพ่อเนาะ
แม่น
ขม
กัดเข้าไปแล้วบ่มีเป็นเนื้อบ่มียาง บ่มีขม รสชาติมัน เหมือนแห้วเนาะแม่นเนาะ
จ้ะมันเหี่ยว
คือเหี่ยว
แม่นบ่
มันคือเหี่ยว
มันมันเนาะพ่อเนาะ
ครับมันมัน
จ้ะ
อืม แห่งเข้าไปทำการเมนูเห็ดสดยิ่งแซ่บ
บ่
อืมพี่น้องเนี่ย
ยายบ่บอกว่ามีดมาแต่มีธรรมดาก็จะมีดปาดกว่าคักกินกะ
อ๋ออันนี้อันนี้เฮาเฮาเฮาซิมให้พี่น้องได้เห็นว่ากินกินแบบนี้กินปอกกินสดๆเลย
อืม
พอว่างามตัวนี้นี่
อืม
นี่ขนาดน้อง
สุดยอดครับพี่น้องครับ ถือว่า
มามายาม
สุดยอดครับรสชาติซื้อสวนไผ่ซื้อสวนซื้อสวนซื้อฟาร์มมีหยังแม่ครับ
อันก็มีแต่เขียนว่าอั่น
สวนไผ่ตาพง
สวนไผ่ตาพง
หวาน
<laughs> ไผ่หวานตาพง
สวนไผ่หวานตาพง
จ้า
เอาแล้ววันนี้ถ้าเกิดลูกค้าเพิ่นอยากได้มาเที่ยวมาชมเบิ่งแปลงเบิ่งสวนเกษตรเฮานี่เบิ่งสวนไผ่เฮานี่ พี่แม่มีเบอร์โทรติดต่อหรือมีจังไดบ่แม่ซื้อฟาร์มอีหยังเบอร์โทรติดต่ออีหยัง
มีอยู่จ้า โอ้อันเบอร์
สวนไผ่อีหยังก่อ
เอาเบอร์โทรสวนไผ่ตาพง
ครับ
เบอร์โทรกะ สวนไผ่หวานตาพงเบอร์โทรศูนย์แปดหก
ครับ
สองสาม
ครับ
หนึ่งหนึ่ง
ครับ
เจ็ดเจ็ดสาม
ครับแม่อยู่สวนไผ่ตลอดเวลาเลยเนาะ
อันบ่อยู่ปานใดได้ยามไปขาย ยามไปขายบ่อยู่ ก็ต้องโทรหาก่อนจั่งค่อยสิเจอกันได้
อ่าคือลูกค้าต้องโทรหาแต่ต้องหาก่อนเด้อมาอยากเก็บผลผลิตอยากมาซื้อไผ่
จ้ะ จ้ะ อยากอยากมาสั่งก็สั่งมาตามเบอร์โทร
ครับ
ก็สิจับไว้ให้เลย
ถ้าผู้ใดสนใจต้นพันธุ์ครับผมพันธุ์ไผ่หวานครับพี่น้องอ่าก็ พร้อมปลูกเลยครับพี่น้องครับผมเพิ่นก็มีให้คือกันพอดีผมบันทึกเสียงขาดหายครับพี่น้องครับผมก็ถ้าผู้ใดสนใจก็โทรเข้ามาในเบอร์นี้ก็ได้ครับพี่น้องครับผม แล้วก็แนวความคิดของพ่อของแม่เพิ่น
จ้ะ
อ่าปลูกไผ่
เออ
มีรายได้ทุกมื้อเลย
ทุกมื้อได้อยู่เจ็ดแปดเดือนนี่ล่ะ
อ่า เสียเสีย
ได้คักคักอยู่ซุมื้อซุมื้อ
เสียดายแต่ว่าเฮาเก็บผลผลิตบ่ทันพุ่นล่ะครับพี่น้องออกหลายคักหลายแน่
แม่น กับคนเฒ่าเฮ็ด
ครับ เอา
เจ็ดสิบกว่าแล้ว
ครับพี่น้องมื้อนี้ครับก็แนวสาระดีๆมีแนวความคิดจากแนวความคิดของพ่อของแม่เพิ่นสองตายายเพิ่นครับแนวทางของการการเฮ็ดเกษตรครับพี่น้องของ สวนไผ่ไผ่บงหวานครับพี่น้องครับผมผมสำหรับคลิปหน้าต่อไป กะผมได้ไปถ่ายทำอีหยังทางอื่นกะสิพาพี่พาน้องไปเบิ่งสวนเกษตรทางอื่นอีกต่อไปครับพี่น้องครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องครับผมสวัสดีครับพ่อครับแม่ครับ
จ้า สวัสดีจ้า